หลังจากเรากักมา สอง อี พี ไทเทเนียมกับสแตนเลสมันมีวิธีดูมีวิธีสังเกต แล้วมันมีวิธีพิสูจน์ นั่นก็คือสีของประกายไฟ เดี๋ยวเราจะให้ดูประกายไฟที่เกิดขึ้นจากสแตนเลสนะ สังเกตสีของประกายไฟไหม มันก็จะเป็นประกายไฟที่เป็นสีแบบทั่วๆไปอ่ะเหมือนเหล็กอ่ะ แต่ถ้ามันเป็นไทเทเนียมแล้วก็มันจะเป็นยังไงรู้ป่ะ อยู่นะใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวช่องปิวพอแล้ว นี่คือความสวยงามของไทเทเนียม ไม่มีทางที่จะหลอกกันได้ อันนี้คือการพิสูจน์เนื้อแท้ พิสูจน์เนื้อแท้
นึกว่าจะเล่นเลย
กำลังจะเล่นไง รู้ว่าสิไอ้เฮียนั่นบิ๊กแอด เราขายความจริงใจที่จริงจัง นี่มีใครมานั่งพูดกับคุณแบบนี้ไหม ไม่มี ทุกคนเขาก็อะไรนะเขาเรียกว่ากึ่งยิงกึ่งผ่าน ถูกป่ะทำประตูได้ก็โอเค ถ้าทำประตูไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ก็ถือว่า อะไรของกู
จบแล้ว
จบแล้ว ไปแล้ว หมดแล้วนะ ไม่กักคนมีอย่ากักคนชักรออยู่